ข่าวดี ข่าวดี เตรียมพบกับมหกรรมสินค้าเกษตรแห่งปี ที่ทุกคนรอคอย ดีทับพึ่งการเกษตร และดีไทยอุปกรณ์ จัดใหญ่ จัดเต็ม พบกับสินค้าปุ๋ย ยา และอุปกรณ์การเกษตร ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ลด แลก แจก แถม ภายในงานนี้ท่านจะได้พบกับบริษัทปุ๋ยทีวีผล ตราข้าวทอง ปุ๋ยดีคุณภาพเกินร้อย และบริษัทปุ๋ยยาอีกมากมาย พร้อมกับบูธอุปกรณ์การเกษตรชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้ปุ๋ยและยา หรือเทคนิคการปลูกพืช และให้คำปรึกษาการวางระบบน้ำทางการเกษตรแบบไม่มีกั๊กพิเศษสุดเมื่อท่านซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการภายในงาน รับคูปองลุ้นโชคทันที อย่าพลาด มหกรรมสินค้าการเกษตร ดีทับพึ่งการเกษตร และดีไทยอุปกรณ์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9-10 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที 2 วันเท่านั้น ฟรี อาหารเครื่องดื่มตลอดทั้งงาน ข่าวดีขนาดนี้ต้องมาเจอกันให้ได้นะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 064 549 3978 แล้วเจอกันในงานนะครับ ราคาดี สินค้าดี คุณภาพดี ที่เดียวครบ จบที่ดีทับพึ่งการเกษตร และดีไทยอุปกรณ์ พร้อมต้อนรับทุกท่านครับ